เช็คเอาท์ออกจากฮอกกานิก้าแล้วนะครับทุกคนเราก็จะมุ่งหน้าสู่
เรา
Lake Wanaka ไปกันเลย
โอ้ยผ้าห่มบ่แห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนอนตากฝนคอยเปิดหน้าต่างมองนั่นปลายตีนคอยเปียกเบิดยังวะ <laughs> ขับรถมาเบิดมือครับพี่น้องโอ้ยเมื่อยหลายนะครับกำลังสิแบบว่ากำลังสิเข้าไปจองหมองพักนะบ่ได้จองมาครับ ไอ้ผ่านไปหมองวังหันมันเต็มนะครับ อันนี้น่าจะมีหมองพักอยู่นะคุณนะครับเอ้ยบ่แม่นหมองพักหมองจอดรถนะครับ จอดรถนอน นี่ครับไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าดีมากนะ ก็มีเป็นห้องที่แบบว่าสามารถนอนได้เป็นห้องๆเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างในนั้นอันตรงนั้นเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น motorhome site power site นะครับ อยู่ตรงนี้โซนข้างหลังนี่เป็นสวนนะครับ ทุกคนนี่เป็นแบบนี้เฮ้ยบรรยากาศดีมาก อันนี้ตอนค่ำนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นแม่น้ำหรือเปล่าอ๋อเป็นแค่สวนครับทุกคน เฮ้ยพาหมามาวิ่งเล่นนี่ดีเลยนะครับ นี่นู่นนะครับ อันนู้นก็จะเป็นแบบว่าห้องพักที่แบบเป็นห้องนะ ตรงนี้นะครับ แบบเป็นห้อง อันนี้เป็นแค่สวนเฉยๆครับ ทุกคนดีมากดีมาก บรรยากาศดีนะครับ อันนี้เป็นห้อง อันนี้เป็นห้องซักผ้าครับ ห้องซักผ้า อันนี้มีเตารีดให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ แต่ว่าห้องอบผ้าจะอยู่ตรงนี้ ห้องอบผ้าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมเอาผมเอาผ้าผมมาอบอยู่นะนี่ครับ เครื่องนี้ผ้าห่มผมเมื่อคืนน่ะนี่เปิดได้เปิดได้นี่ผ้าห่มผมเมื่อคืน ผมบอกว่าผมนอนนอนตากฝนใช่ไหมผมตากฝนจริง ๆ ผมหลงเปิดหน้าต่างไว้ครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ทุกคน เฮ้ยมีคนอาบอยู่ด้วย แล้วก็มีโถฉี่กับมีห้องส้วมนะครับสองสองห้อง นี่เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำครับทุกคน เฮ้ยเป็นเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่เป็นอลูมิเนียมนี่ก็น่าจะดีนะ มีม่านปิดด้วยนะครับนี่ตกตั้งแต่เช้าเลย บ่ได้ไปใส่ดอก นอน ฝนตกทั้งคืนแล้วดูหมอกดีครับ หลายๆคันก็กลับไปแล้วนะ เราก็จะกลับเหมือนกัน เราจะไปเมืองต่อไป
ระหว่างทางที่ขับรถมาฝนก็ตกตลอดทางเลยนะครับ ทุกคนก็เลยว่าจะแวะดูน้ำตกสักน้อย เดินเข้ามาป่าตรงนี้เป็นป่าต้นเฟิร์นนะครับ แล้วต้นเฟิร์นคือใหญ่มาก เป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์สุดๆครับทุกคน แต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่าคือน้ำตกอะไรผมลืมถ่ายป้ายมาครับทุกคน นี่พอมาเจอแล้วก็คือใหญ่มาก เราต้องเดินเข้าไปอีกนะครับ ดีที่ผมใส่เสื้อ waterproof มานะครับทุกคนกันฝนได้นิดหน่อยแต่ว่ากางเกงผมนี่เปียกไปแล้ว เปียกยันไข่ไปเลย หลาย ๆ คนเขาก็จอดดูเหมือนกันกับผมนะนี่ครับทุกคนนู่นคนเยอะมาก แต่ก็ได้บรรยากาศดีครับทุกคนใครจะไปรู้ว่าผมจะจอดรถมาดูน้ำตกแบบเปียกขนาดนี้ เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับทุกคน